เอ้ย เป็นไง
บกเน่า
เก็บหมากบกครับพี่น้อง นี่ครับ หมากบก หมากบก มาพอดมา <laughs> มาเร็วๆ เก็บไปลุงวุฒิเนี่ย
ต้องเปลือกมันด้วยล่ะ
เออ มา มาเล่นอย่างเดียวครับ น้องพอดนะ คุณครับ บักบกต้นบักใหญ่ เป็นต้นที่เคย <laughs> น้องพอดเจอแตนตอนนั่นแหละครับ <laughs> พอได้กินครับพี่น้อง พอได้กิน เอาไป
กินแต่ว่ามันเน่าหมดเลย
เอาไปคั่วกินแซ่บๆ ครับ ได้หลายแล้ว ได้จักขั่วก็พอแล้วครับ
เอามาขั่วได้อยู่บ่
เอา นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ บักบกครับ เพิ่นว่า บักแหมบว่า เทวดาเอ้ย แต่แม่นบ่ช่างเนาะ แต่แม่นบ่ช่าง บักแหมบว่าจั่งซี้ครับ ต้นบักบก ต้นบักใหญ่ อุ้มก็บ่ได้ หน่วยบัดน้อยๆ ส่ำนี้ ว่าซั่น บาดบักอือบักต้นไปสัง ต้นส่ำนี้ บ่ต้องหมากส่ำนี้ ว่าซั่นครับ <laughs> บักแหมบมันว่า <laughs> ว่าไปว่ามา อิหยัง บักบกตกใส่หัว ปึ๊ก <laughs> บักแหมบก็เลยว่า โอ้ เทวดาเอ๋ย ซ่างเลยล่ะ ถ้าบักบกหน่วยส่ำบักต้นนี่ บักแหมบคอหักตายแล้ว ว่าซั่น <laughs> บักแหมบมาเก็บบักบกครับ แต่มื้อนี้บ่แม่นบักแหมบเด้อครับ สุดหล่อเก็บบักบกครับ <laughs> เอา ส่ำนี้แหละครับ น้องพอดเฮา ไป เอาพอได้กินครับพี่น้อง สวัสดีครับ